เรื่องขอแต่งงานผมอยากให้มีคู่จิ้นคู่นี้จังเลย เป็นอะไรที่เหมาะสมลงตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นส่วนสัตว์ส่วนสัตว์ สัดส่วนส่วนสัตว์อวบอัดจริงๆอ่านะเอาไม่แซวมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปโพสต์ด่าผมในพันทิปนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้คนนี้คนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ อันตรายอันตราย แต่ผมติดตามพี่นะผมติดตามพี่นะ เปลี่ยนมาละอะไรนะล็อกอินอะไรนะ พี่เปลี่ยนไปหลายชื่อไงผมจำไม่ได้ เปลี่ยนไปเรื่อย เดี๋ยวนัดเดี๋ยวเจมเดี๋ยวอ่า ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เป็นแฟนคลับใครบ้างครับ เห็นพี่นัทบอกว่ามีเจมจิด้วยนะฮะ หนึ่งในนั้น พี่นัทเขารู้ครับ คือทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับหลายคนอาจจะเห็นอย่างนี้นะครับแต่ว่า memory นี่ไม่ได้มีคนเดียวนะครับมีประมาณสิบ สิบอันนะฮะแล้วก็หมุนเวียนกันถ่ายนะครับผมหลายๆคนนะครับ เหมือนว่า ถ้าเขาเรียกว่าเอาโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคโอเคไม่ได้เจอกันนานไงมัวแต่ไปจำเจมจินานไง เจอหน้ากันก็ต้องสหน่อยสหน่อย สหน่อยสหน่อยนะฮะ ร้องเพลงผมได้ใช่ไหมพี่ คือตามคนนั้นตามคนนี้ไม่ว่าแต่ร้องเพลงผมได้ใช่ไหมพี่ ได้บ้างเหรอฮะ ท่อนฮุกได้ใช่ไหมพี่ ท่อนฮุกได้ใช่ไหมครับ ท่อนฮุกได้นะครับ ถ้าได้ผมใช้มา featuring กันท่อนฮุกนะฮะ ได้นะพี่ ไม่ได้เหรอฮะ โอ้โหงี้เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ลงเรือเลยดีกว่า นะฮะอ่ะมาครับเพลงนี้คาดหวังมากครับกับสองคนนี้นะครับ ถ่ายผมมาหลายรูปไม่พูดไม่จาไม่ไม่ไม่ร่วมสนทนากันใดๆนะฮะถ่ายอย่างเดียวอยากได้รูปสวยอย่างเดียวเลยนะครับ แต่งให้หล่อๆด้วยนะพี่นะ ครับกับเพลงผมเองครับ นาทีที่ นาทีที่ พร้อมนะครับให้เวลาช่วงนี้คิดท่อนฮุก โอ้โห เอาแค่ฮุกเอาแค่ฮุก ท่อนอื่นไม่ว่า เล่นเกมหลบตากับหน้าจอทั้งทั้งเป็นเบอร์ที่เฝ้ารอแต่ก็ไม่ รับสายโอ้โหน่ารักมากเธอคงแค่โทรมาอยากพูดจา และทักทายเธอที่เคยผูกพัน รู้ตัวว่าเธอหมดเยื่อใยตอนนี้เธอมีแล้วเจมส์จีซึ่งมันต่างกับฉัน กลัวจะถามอย่างไรให้ถึงทางหัวใจกันคำถามที่มันติดในใจ มา นาทีที่ โอ้เวลาเธอกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าไม่ควรวุ่นวาย ฉันถึงไม่อยากรับสายเธอ อ่านี่ถือว่าผ่านนี่ถือว่าผ่าน เห็นเบอร์ก็แค่กดรับไปเธอพูดอะไรก็ฟังไปแต่ใจก็กลัว เธอกลัวไปทำอะไรให้ระคายหัวใจหันมาหันมาคำถามที่มันดูไม่เอาไหน ท่อนฮุกเอ้านาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือ เวลาเธอกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าไม่ควรวุ่นวาย ข้างหลังอ้าวอยู่ห่างจากคนอย่าง ตอนเธอนอนกอดเขาโอ้ ของใหญ่นะเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเขา กับ เอาไว้ ในใจ ไปปะ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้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 อยากเห็นคนไทยบินได้ทุกคนเอ้ยเอ้ย โอ้ นาทีที่ไม่มี เวลา มีแต่คำถามที่คนรักเก่าไม่มีสิทธิ์จะถามอะไร อยู่ห่างจากคนอย่างฉันมันดี หรือเปล่า ตอนเธอนอนกอดเขาชื่นใจ เท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าต้องเก็บเอาไว้ ในใจอยู่อย่างนั้น ฉันว่าเธอเข้าใจ โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมาก พนักงานผู้น่ารักก็ช่วยร้องด้วยนะฮะ คุณผู้ชายหลายคนก็ร้องได้โอ้เพลงเรามันเข้าถึงหลายกลุ่มจริงๆนะฮะ ไม่ถึงอยู่กลุ่มเดียวนะฮะ <laughs> เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว หมดแล้วนะฮะหมดแล้วนะฮะ ต่อไปได้เวลาของอ่าคุณณัฐศักดาธรแล้วนะครับ มีเสียงแค่นี้เหรอฮะ ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอครับ วันก่อนก็เพิ่งเจอ เฮ้ยเราต้องมันเหมือนเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันดี แฟนคลับพี่นัท อย่าอย่าคิดว่ามันเจอกันบ่อยแล้วมันเบื่อไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันต้องเหมือนเป็นครั้งแรกที่ที่เจอกันแล้วมันโอ้โหประทับใจพี่นัทหล่อจังเลยแง่ โอ้โหลำบึกจังเลยแง่ เอาเพิ่งมาบึกตอนหลัง
เฮ้ย
อ่า อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะปูให้กำลังจะปูให้เขาเสียงกรี๊ดดังๆไงฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> อ่ะครับอยากฟังพี่นัทยังฮะ
ได้ยินหรือเปล่า คือรีบๆส่งหน่อยมันร้อนมากข้างนอก ไม่แล้วเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ทากันแดดมาด้วย
เฮ้ยมันยังเหลืออีกเพลงนี่พี่ใช่ไหม ของผมเหลืออีกเพลงนี่
ไม่ต้องร้องแล้ว
คิดถึงดังๆไงของผมที่เลือกไว้เนี่ย คำถามซึ่งไร้คำตอบก็เพลงผมนะ
เอาแล้วจะบอกทำไมเนี่ย
อะไรอ่ะ ยิ่งคุยยิ่งเหงาผมก็เลือกร้องนะเพลงนี้
เฮ้ยเงียบได้แล้วเงียบได้แล้ว
อ่าพอแล้วพอแล้วอ่ะขอเสียงดังๆพี่นัทหน่อยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ